ตรวจสุขภาพเบื้องต้นและการฉีดวัคซีน การตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอจะเป็นประโยชน์ต่อการค้นหาความผิดปกติของร่างกายได้ตั้งแต่ในระยะแรก และยังช่วยให้ทราบถึงสภาพร่างกายในขณะนั้นว่าเป็นปกติดีหรือไม่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสเกิดโรคใดๆในอนาคต แม้ว่าผลการตรวจจะออกมาเป็นปกติ เพราะการตรวจสุขภาพเป็นเพียงการคัดกรองโรคเบื้องต้น ในช่วงเวลาที่ตรวจเท่านั้น แต่จะช่วยให้ผู้เข้ารับการตรวจสุขภาพมีการดูแลตนเองมากขึ้น ไม่ชะล่าใจปล่อยปละละเลย หรือเพิ่มความเสี่ยงอื่นๆที่เอื้อต่อโรคให้ตนเอง ทั้งนี้การตรวจคัดกรองโรคอย่างมีประสิทธิภาพควรเป็นการตรวจเฉพาะโรค ที่อาจมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสุขภาพในคนที่มีความเสี่ยงต่อโรคนั้นสูง มีการคำนึงถึงความน่าเชื่อถือของวิธีการวินิจฉัยและผลดีผลเสียของการรักษาแต่ละวิธี และสิ่งที่สำคัญที่สุดในการตรวจสุขภาพคือ การพิจารณาตามความเหมาะสมช่วงอายุหรือสถานการณ์ความเสี่ยงในแต่ละบุคคลเป็นพื้นฐาน โดยการตรวจสุขภาพตามโรงพยาบาลหรือหน่วยงานทางการแพทย์มักมาพร้อมบริการและโปรแกรมการตรวจสุขภาพเป็นแพ็กเกจให้เลือกซื้อ แต่ควรดูด้วยว่าการตรวจสุขภาพแบบไหนที่เหมาะสมกับเราแล้วมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่ต้องการตรวจ การฉีดวัคซีน หนึ่ง ผู้ที่มีอายุ สิบเก้า ปีขึ้นไป ควรได้รับการฉีดวัคซีนรวม ป้องกันโรคบาดทะยัก โรคคอตีบ โรคไอกรน และควรมีการฉีดกระตุ้นทุก สิบ ปี สอง ผู้ที่เกิดหลังปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และไม่เคยเป็นโรคอีสุกอีใสมาก่อน ควรได้รับวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสสองเข็ม ซึ่งปกติจะได้รับการฉีดให้ตั้งแต่ในเด็ก สาม ผู้ที่เกิดหลังปีพ.ศ. สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบเก้า ควรได้รับวัคซีนป้องกันโรคหัด หัดเยอรมัน คางทูม อย่างน้อยหนึ่งเข็ม สี่ ผู้ที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบหก ปี ควรได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี หรือตามคำแนะนำของแพทย์ ส่วนวัคซีนป้องกันโรคอื่นๆ สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงของโรคนั้นๆสูง แพทย์จะเป็นผู้ประเมินก่อนที่จะมีการฉีดให้ เช่น โรคปอดบวมเป็นต้น ห้า ควรมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคงูสวัดหนึ่งครั้ง หลังจากอายุ หกสิบ ปี และในกรณีที่มีความเสี่ยงโรคตับ ควรมีการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบด้วย ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ